สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำการสมัครเข้าใช้ตัวซอฟต์แวร์ license นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว SUT Azure Dev Tools for Teaching นะครับ วิธีการสมัครเข้าใช้งานนะครับ ให้เริ่มต้นจากการเข้ามาสู่เว็บไซต์ศูนย์คอมนะครับ ซี ซี เอส ดอท เอส ยู ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ จากนั้นก็มาที่ตัว Service แล้วก็เลือกที่ตัว Software License เลือกรายการคำสั่งย่อย SUT Azure Dev Tool for Teaching คลิกลงไปนะครับ เมื่อทำการเลือกเข้ามาสู่ในขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ก็จะพบข้อมูลรายละเอียด แนะนำเกี่ยวเรื่องของวิธีการสมัครเข้าใช้นะครับ แล้วก็บริการของ Microsoft Azure Dev ให้เลื่อนลงมาด้านล่างครับ จากนั้นนะครับ ให้ทำการคลิกที่ลิงก์ที่จะเข้าสู่ตัว Azure นะครับ คลิกลงไปนะครับ ในสิ่งแรกที่จะปรากฏนะครับก็คือการ Sign in เข้าสู่ระบบนะครับสำหรับการสมัครเข้าใช้งานใหม่ คลิกลงไปนะครับ จากนั้นนะครับก็จะปรากฏให้เราทำการป้อนเมลนะครับ ซึ่งก็คือ User ที่เราจะใช้สำหรับในการเข้าใช้งาน Azure นั่นเองนะครับ ในที่นี้นะครับก็จะทำการป้อนข้อมูลลงไป at office สามหกห้า ดอท เอส ยู ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ซึ่งถ้ากรณีที่เป็นของนักศึกษา หรือของที่ต้องการจะใช้ User สำหรับในการเข้าใช้งานนะครับ ก็สามารถป้อนตาม User ที่เราได้รับข้อมูลได้เลยนะครับ ในที่นี้ก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ก็กดถัดไปนะครับ สิ่งที่จะปรากฏต่อมาก็คือให้เราทำการป้อนตัวรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ กดชื่อลงเข้าใช้งานนะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะให้ค้างอยู่ในระบบนะครับ เวลาที่เราทำการเข้าใช้งานเนี่ย เราสามารถกดคำว่าใช่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะ ให้มีการป้อนข้อมูลใหม่ทุกครั้ง ก็กดคำว่าไม่นะครับ ในที่นี้ให้กดคำว่าใช่นะครับ สิ่งที่จะปรากฏขึ้นมานะครับ ก็คือการ Verify นะครับ เป็นลักษณะของการที่เราจะต้องมีการกรอกข้อมูลเพิ่มเติม ในสิ่งที่จะมีแตกต่างก็คงจะเป็นในเรื่องของการเลือกประเทศนะครับ อันนี้ก็เลือกเข้าไป แล้วก็เกี่ยวเรื่องของสถาบันการศึกษานะครับ ตัวนี้ก็ให้เลือกเข้าไปนะครับ โดยเราพิมพ์คำว่า เอส ยู ที ก็ได้นะครับ เอส ยู ที อ่า นะครับ ก็จะขึ้นเป็นชื่อสุรานารี University กดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของวันเดือนปีเกิดสมมุตินะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นปีก็คือปีคริสตศักราชนะครับ อ่า สมมุตินะฮะ อ่า เป็นปี สองพัน ก็แล้วกัน นะครับ อันนี้ก็คือนักศึกษาจะต้องทำการกรอกข้อมูลเข้าไปให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นนะครับก็ จะมาในส่วนของการเลือกภาพปริศนานะครับ เพื่อยืนยันว่า เราไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ ก็กดถัดไป เขาบอกว่าให้ทำการเลือกสี่เหลี่ยมหนึ่งอันแสดงวัตถุที่เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูว่าภาพใดที่มีลักษณะวัตถุที่เหมือนกัน รู้สึกจะเป็นภาพนี้นะครับ กดเข้าไป ถ้าถูกต้องก็เป็นการพิสูจน์การยืนยันสำเร็จนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมากดคำว่า next นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการยืนยันนะครับ ยืนยัน ในลักษณะของการที่เราสมัครการ Verify นะครับ ก็ให้กดยืนยันเข้าไป ถ้าเราไม่กดเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะไม่สามารถกดปุ่มการ Verify ได้ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ในขั้นตอนต่างๆตรงนี้นะครับ จะมีบางส่วนที่เพิ่มเติมจากเดิมนะครับ ที่ในตัว Survey หรือตัวข้อมูลการสมัคร ในหน้าเว็บนั้นนะครับ มีการกำหนดขึ้นมาเพิ่มเติม ในส่วนนี้นะครับ ที่เป็นเรื่องของ Azure for Student นะครับ เขามีเรื่องของการให้บริการนะครับ ซึ่งเป็นบริการพิเศษของ Azure แต่ในส่วนนี้เราจะไม่เข้าใช้งานนะครับ ดังนั้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะปรากฏขึ้นมาก็คือ เราจะเห็นนะครับว่าเราไม่สามารถที่จะทำการ cancel นะครับ cancel ในส่วนนี้ได้เลยนะครับ แต่เราจำเป็นที่จะต้องกดข้ามไป นะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถเข้าสู่ระบบการใช้งานได้ ก็ให้ทำการปิดหน้าเว็บได้เลยครับ จะเห็นนะครับว่าพอเราปิดหน้าเว็บแล้ว อาจจะต้องเป็นลักษณะของการเข้ามาเริ่มต้นใหม่นะครับ ก็คือให้คลิกเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นลักษณะของการ sign in นะครับ แล้วก็จะต้องมีการ กดเข้ามาเพื่อทำการเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในสิ่งที่จะปรากฏต่อไปนี้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่จะมีการเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เป็นลักษณะเหมือนกับการยืนยันตัวตนนะครับ เราสามารถที่จะรอสักครู่หนึ่งแล้ว เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนหน้าเพจไปนะครับ ตัวนี้ก็ เราก็จะเป็นการตรวจสอบนะครับ ซึ่งในขั้นตอนของการตรวจสอบนี้ ให้กดคำว่าถัดไป ตอนนี้นะครับก็คือเราจะต้องใช้โทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำการสแกนเข้าระบบนะครับ ในส่วนนี้นะครับเขาบอกว่าในการที่เราจะเข้าใช้สู่ระบบของ Azure หรือการ Authent เนี่ย จะต้องเตรียมเรื่องของโทรศัพท์มือถือ และจะต้องทำการดาวน์โหลดนะครับตัว Microsoft Authent ด้วยนะครับ ก็ถ้ายังไม่มีก็ให้กดดาวน์โหลดไปนะครับ จากนั้นนะครับ ก็คือให้กดคำว่าถัดไป ในตอนนี้นะครับหากในกรณีที่ทำการติดตั้งตัว Authent เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เตรียมนะครับเรื่องของตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปสู่ระบบของการ Authent ต่อไป กดถัดไปครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่เรามีตัว Authent นะครับ เราก็จะต้องเข้าไปสู่ตัวโปรแกรม Authent แล้วก็ทำการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมการสแกน คิว อาร์ Code นี้นะครับ จะต้องสแกนผ่านตัว Microsoft Authent โดยตรงนะครับ ถึงจะสามารถทำการเปิดตัวโปรแกรมนั้นได้จากนั้นก็กดไปที่ คิว อาร์ Code ของตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งจะมีตัวโปรแกรมสแกน คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็ให้สแกน คิว อาร์ Code ผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ สิ่งที่จะปรากฏขึ้นมานะครับ ก็คือในรายการของตัว Authent บนมือถือ จะมี Username หรือบัญชีใหม่เข้าไปสู่ระบบในเครื่องของเรานะครับ จากนั้นให้กดคำว่าถัดไป ระบบจะทำการตรวจสอบนะครับ โดยการให้เราพิมพ์ตัวเลขรหัสชุดนี้นะครับ เข้าสู่ในโทรศัพท์มือถือ เราก็พิมพ์เข้าไปนะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่มคำว่าใช่บนโทรศัพท์มือถืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการอนุมัตินะครับ อนุมัติในส่วนนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการได้ทำกระบวนการในการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดคำว่าถัดไป ตอนนี้ระบบของการที่เราทำการยืนยันตัวตนนะครับ ก็ได้เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าขั้นตอนเสร็จสมบูรณ์ ผู้ใช้งานนะครับก็จะเข้าสู่ตัว ระบบของตัว Microsoft Azure ได้นะครับ โดยตรวจสอบได้นะครับก็คือให้เข้ามาตัว Learning Resource แล้วคลิกไปที่ตัวซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะปรากฏรายการซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่เรามีสิทธิ์เข้าใช้ในการดาวน์โหลดได้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนสำหรับในการยืนยันตัวตน การลงทะเบียนในส่วนต่างๆของตัว Microsoft Azure ซึ่งมีการปรับปรุงข้อมูลใหม่ครับ